สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับเช้านี้มาลุ้นกันครับ ก็ตัวเปิดเช้านะครับ สามสี่ศูนย์ศูนย์หก ครับ สามสี่ศูนย์ศูนย์หก เลขเหลือเมื่อวาน หนึ่งหกหกหนึ่ง มาหมดแล้วนะครับ ก็เช้าที่ยังไม่มาเลย ขอดูแป๊บนึงครับ สามสี่หก เช้าที่หายังเป็น สี่ สี่ ยังไม่มานะเช้าเนี่ย เปิดลักษณะนี้ผมมองอยู่สองอย่างแค่นั้นครับ คืออาจจะปิดตัวเปิดนะครับ อาจจะปิดตัวเปิด และยันที่ชอบก็คือ เก้า ขอประทานโทษครับ ที่ชอบอีกอันนึงก็คือ หนึ่ง กับ ห้า ท้าย หนึ่ง ท้าย ห้า ท้าย ห้า ท้าย หนึ่ง หรือไม่ก็ปิดตามตัวเปิดท้าย ศูนย์ ท้าย หก ท้าย หก ท้าย ศูนย์ ครับ ใจใจเอ็นเอียงไปทางตัวเปิดครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ หก ครับ วิ่งบนลูดล่าง หก นะครับ สำหรับคนชอบลูดชอบวิ่งนะครับ วิ่งบนลูดล่าง หก ครับ สามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง ศูนย์ เลขที่ผมวางถ้าชอบตามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ ห้า หก นะครับ เก้า ศูนย์ ห้า หก ก็ได้สามคู่นี้ครับ ได้สามคู่นี้ เดี๋ยวผมขอดูถ้ามา เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม มันเป็นกลุ่มเปิดเป็นกลุ่มเลขคู่ขาดสองกับแปด แปดกับสอง จะมาไหม สอง แปด แปด สอง เนี่ย ถ้า สอง แปด แปด สอง นี่มาฮานาก้านะครับ หก สี่ โอ หก ถ้า สอง แปด จะมากับ หก สี่ โอเคครับ กัน สอง แปด ไปหนึ่งหางครับ กัน สอง แปด ไปหนึ่งหางนะครับ ร้อย มัดหกครับก็สามตัวครับ หก สอง แปด หก หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก สี่ หก หก สี่ สี่ หก สาม หก หก สาม สาม หก ห้า หก หก ห้า ห้า ครับ สำหรับนิเคอิเช้าได้แนวนี้นะครับ ถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจตามครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ เมื่อวานหลังจากแตกสามตัวตรงเด้งบนล่างไปแล้ว มียอดเข้ามาหลายยอดมากก็กราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ สรุปแล้วได้แล้วหยุดนะครับ อย่าเล่นถ้าซุกหุ้นเลยนะครับ ได้แล้วหยุดกอดกำไรไว้ครับ สวัสดีครับ